ในช่วงที่พี่หายไปนะครับ คือพี่มีอะไรอยากจะบอกน้องๆนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยพี่ป่วยนะครับ พี่ป่วยเป็นโรคนะครับ ทุกคนแบบว่าเป็นโรคขี้เกียจกำเริบครับ <laughs> ตอนนี้พี่เหมือนว่าพี่เริ่มจะหายแล้วนะครับ พอดีว่าพี่คิดถึงอ่ะ พี่คิดถึงคนดูนะครับผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะตั้ง 5 วันนะครับคนดูเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง 200 ไลค์หน่อยเอาเป็นว่า100 ไลค์ก็พอแล้วมั้งผมไม่รู้ว่าคนดูยังจะกลับมาดูผมอยู่หรือเปล่าคือแบบหายไปทั้ง 5 วันนี่คนดูลืมมันหมดแล้วคลิปในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมารีวิวรหัสเทพนั่นเองนะทุกคนซึ่งตอนนี้พี่ยังไม่ได้อยู่ในรหัสเทพนะ ตอนนี้พี่อยู่ในรหัสพี่อยู่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูรหัสเทพที่พี่จะรีวิวกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าเว็บของ PerKunGz ช็อปนั่นเองนะเป็นร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะทุกคนก็มาซื้อกันได้นะครับมีหลายแบบให้เลือกเลย ก็ตอนนี้พี่ก็เติมสินค้าราคา 199 แล้วนะทุกคนก็มาซื้อกันได้นะครับไก่ตันเผ่าปลา V4 เนี่ยพี่ก็มีเยอะนะแต่ตรงนี้ช่างมันก่อนละกันตรงที่พี่จะมาให้ดูเนี่ยคือตรงนี้เว้ยคือรหัสเทพนี่นั่นเองนะทุกคนราคา 1,699 บาทนั่นเองนะทุกคนเป็นรหัสเทพผลถาวร7ผลแล้วก็ part มี 4 อย่างนะทุกคนผมบอกเลยว่าของตรงนี้เนี่ยมันคุ้มที่ผลถาวรนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่กดซื้อแล้วเข้าไปดูในเกมมันเลยดีกว่านะคนดูโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ก็มาอยู่ในรหัสราคา 1,699 บาทแล้วนะทุกคนรหัสนี้นะครับเป็นรหัสสะอาดนะพี่ลืมพูดนะครับคนดูก็เดี๋ยวมาดูของกันเลยดีกว่านะก็มี 6 หมัดนะทุกคนไม่น่ามี 7 หมัดมีโยรุด้วยนะทุกคนเป็นโยรุขาวดำด้วยเป็นไงอย่างตึงเดี๋ยวให้ดูดาบก่อนแล้วกันนะครับทุกคนดาบก็มีประมาณนี้นะก็มีดาบคู่โยรุของก็พอใช้ได้นะทุกคน รู้สึกเหมือนจะไม่ได้มีหมดทุกดาบเอ้ยมีแว่นโดฟานี่ก็ถือว่าดี นี่ประมาณนี้นะครับคนดูเวลนี่ก็ไม่ตันนะเหมือนจะเป็นแบบว่าเวลในอัปเดตที่แล้วนะครับคนดูเอาเป็นว่าเราไปดูผลถาวรกันดีกว่านะผลจรวด1ผลบากี้2น้ำแข็ง3แสง4ปลา5หิมะ6นะครับทุกคนผลเสือ7นะครับก็มี7ผลจริงๆนะตามนั้นแหละคนดูไหนดูดิรหัสนี้เล่นสายอะไรสายผลด้วยเดี๋ยวพี่ต้องเช็ค game pass ก่อนนะครับว่ามันมี4อันจริงหรือเปล่าดอกคูณ2มีนะครับเรือมีเงินมีแล้วก็โยรุอันนึงนะครับโอเคขาดคูณ2ไม้กับขาดหาผลนะทุกคนตามนั้นแหละนะครับคนดูซึ่งรหัสนี้ก็มีประมาณนี้แหละเหมือนเผ่าตื่นจะไม่มีนะรหัสนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นลำบากแล้วโอ้สายผลนี่แหละเล่นผลเสือดีแล้วทุกคน <laughs> คือมันตึงอยู่แล้วนะเอาเป็นว่ารหัสนี้มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่ไปบวกให้ดูเลยแล้วกันมาพี่รู้ว่าคนดูอยากดูพี่ PVP ใช่ไหมล่ะมาเริ่มได้มาอ๋ออุ้ยโคตรแรงไอ้เหี้ยอ๋อแล้วกูพุ่งเข้าไปทำไมเนี่ย บึ้มไม่โดนเลย สกัดกั้นไป เอ้า โอ้ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเอาไปกินก่อนนั้นนึง โอ้โหขย้ำโอ้ยกูจะตายโอ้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 ย อะฮะ โอ้โหจบจัดเสียโคตรเสียอันนี้เสียจริง มานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ โอ้ยกูวิ่งแล้ว ตุ้มไม่โดนที่อะไรเลย โดนครับตอดไปหนึ่งดอก นี่ไงตอดไปหนึ่งนี่ไงสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหควงสอง เฮ้ยกูไปแล้ว โดนครับโดนตอดได้อยู่นะ โอ้ยโอ้โหหลุดโลกทันว่ะ โอ้ย นี่ไง โอ้กูแตกไอ้เหี้ยลุมกูปะเนี่ยไอ้สัสเอ้ยแม่งไม่มีเผ่าตื่นและสู้ยากชิบหายเลยเอาเป็นว่านะทุกคนเดี๋ยวรหัสนี้ผมเอาไปทำเผ่าตื่นให้นะครับเผ่าตื่นแล้วก็เอาไปฟาร์มเวลให้ด้วยเอาแบบตึงๆเลยอันนี้ผมเล่นเป็นผลน้ำแข็งนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้เปล่า เอ้ยแช่เลย ปึ๊บนี่เอ้าไอ้เหี้ยผลน้ำแข็งเหมือนกันอีก โอ้หลุดเฉย เอ้าไอ้เหี้ยกูก็จะล้านมันสักหน่อยโอ้โหคนดู โว้โว้โว้ ไม่ได้แดกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเอ้ยโอ้โห เฮ้ยออกดีโอ้โห แช่เลยผมแช่ ครับนี่ไง เอา โอ้ ที่อะไรมั่งวะเนี่ย ไม่เงย นี่ไง มาดิบอกเลยผมสู้ในน้ำได้นะทุกคนเพราะว่าผมเล่นเป็นผลน้ำแข็งนี่ไง โดนแช่แข็งหนึ่งนี่เอาเอ้ยกดผิดโอ้โหจบ เสียจัดเลยเสียจัดเลย แน่จริงก็มาดิ สวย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 จัด นี่ไง นี่ เอ้ยกูจะตายเพราะน้ำกูจะตายเพราะน้ำ ไปแล้วกูจะตาย วาย ว้าว อ้าวโดนสวยสวย สวยสวยโอ้ยกูตายเพราะน้ำไอ้เหี้ยโอ้โหจับจัด
พี่ผมอยากได้โยโร่จังเลย
อยากได้โยรู้กันเหรอ ต้องนี่เลยมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ มีตัวหลุดครับคนดู เอา มานี่หยุดสวย เปิดได้หนึ่งตัว วันนี้กูต้องได้สักคิวบ้างแหละ มา สวยสวยสวยแข่งได้แข่งได้ โอ้ย โอ้ตอนนี้ผมเล่นเป็นสายด้ามนะทุกคน เชี่ยแล้ว เอารอดเฉยมันไม่ combo เอาโดนดิครับ อันนี้คือสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยหัวแตกครับโอ้โหในที่สุดกูได้1 kill หลังจากที่ตายมานานว่าจะได้ เอา ไอ้ห่านี้มันจะเอาอีกครับทุกคน มานี่เลยมานี่เลยคือผมเซียนนะนี่ไง แล้วก็แช่ปัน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 พุ่งไปสวยหัวแตกครับคนดูได้อีกแล้ว2คิวอิ่มอิ่มว่ะ แล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกเหรอ นี่ไง มาดิมาดิมาดิเจอได้ครับน้อง เอ้ยอยา สวยเอ้าเฮ้ยโอ้โหทำไมมีแต่คนเล่นผลน้ำแข็งครับเนี่ย เฮ้ยอยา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 เฮ้ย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 เดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย โอ้โหมีแต่คนเล่นผลน้ำแข็งครับผมตายได้ โอ้ยแล้วคือผมโอ้โหโอ้ยโอ้ย ผมจะตายตอนไหนก็ได้นะผมงัดตัวเองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานหยาบแล้วครับ เดี๋ยวต้องเอาไปทำเผ่าตื่นแล้วท่านนี้เวลด้วย มานี่ สวยสวยสวย หัวแตกครับผมโอ้โหพลิกเกมได้เฉยมาดิมาดิ นายก็มา ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนคือแบบ มันชิวอ่ะมันกระจอกอ่ะเอาง่ายๆเลย มาปั่นกระโปงมา ไอ้เหี้ยแม่งชิบหายแล้วกู ตาย ตายยังไงก็ตายอยู่แล้วเนี่ยแหละมันต้องฆ่าคนที่แบบค่าหัวน้อยๆเว้ยทุกคนเพราะว่ารหัสนี้ก็ค่าหัวน้อยเหมือนกันนะ 2.5 เองมันต้องเจอแบบนี้พี่เจอเซิร์ฟคนโหดเนี่ยค่าหัวเยอะมันมีเผ่าตื่นด้วยอ่ะแต่พี่ไม่มีนะแถมมันเวลตันอีกอ่ะโอเคครับทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะคลิปนี้พี่ขอ100ไลค์พอแล้วกันเพราะว่าคนดูน่าจะลืมพี่ไปหมดแล้วแต่ถ้ากดได้ถึง200ไลค์ก็ดีนะครับคนดูก็ใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมอย่าลืมไปซื้อแก้ตาร้านพี่ด้วยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ
ในวันที่ฟ้ามืดในคืนที่เจอกันครั้งแรกในวันที่เธอนั้นหม่นหมองเขาจะไปหาเธอคนแรกไอตอนเธอเล่นบาสเขาภาวนาให้ลงแป้งแต่แฟนเขาเก่งเสมออยู่ละยังไงยังไงก็ลงแน่ในตอนเธอไม่สบายยังอยากเป็นคนที่อยู่ข้างเราเอาคนอื่นมาเป็นดูสิถ้ามีวันนั้นคงฝืดมาก